เป็ด เชิญยิ้ม ตื่นมาเจอข่าวร้าย เด่น ดอกประดู่ เสียชีวิตจากกันไม่ได้ร่ำลา นับว่าเป็นข่าวเศร้าของวงการบันเทิงไทย เมื่อได้สูญเสียอดีตตลกชื่อดังเด่น ดอกประดู่ หรือชื่อจริงบรรพต วีรรัตน์เป็นนักแสดงตลก ล่าสุดทางด้านเพื่อนร่วมวงการตลกโย่งเชิญยิ้มโพสต์อาลัยเศร้าเด่น ดอกประดู่ผ่านทางเฟซบุ๊กส่วนตัวว่าขอให้พี่เด่น ดอกประดู่สู่ภพภูมิที่ดี ซึ่งก็มีทางด้านแฟนๆเข้ามาร่วมแสดงความอาลัยกันเพียบ ซึ่งงานนี้ทางด้านอดีตนายกสมาคมศิลปินตลกแห่งประเทศไทย เป็ด เชิญยิ้ม ตกใจตื่นมาเจอข่าวร้าย เด่น ดอกประดู่เสียชีวิต โดยทางด้านเป็ดก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความเอาไว้ว่า พอตื่นขึ้นมาเจอข่าวร้าย จากกันไม่ได้เจอหน้า จากกันไม่ได้ร่ำลา พี่ที่เคารพ ครูที่นับถือ ด้วยคำอำลา และอาลัยครับพี่เด่น บนฟ้ามีเทวดาเพิ่มอีกองค์ครับ สู่สวรรค์ครับ พี่ชายที่รักครับพี่เด่น ดอกประดู่ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิวค่ะ